มาฝึกพูดภาษาเขมรวันละคำสองคำกันจ้า
สวัสดีค่ะ มาดูต้นข้าวโพด เจอแล้ง เจอแล้งแล้วก็เจอแบบ แมลงกัดนะไม่รู้แมลงอะไรหรอกกัด สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู สวน ข้าวโพด ปลูก ได้เดือนหนึ่งแล้วแต่ว่ามัน ไม่เจอฝนเนาะฝนแรง เพิ่งโดนฝนมาสองครั้ง วันสองวันนี่แหละ แล้วก็มันเหมือน มันเหมือนกับแมลง ไม่รู้แมลงอะไรกัน
ภาษาไทยต้นข้าวโพด ภาษาเขมรเดิมปูด
เรามาดูว่ามันเป็นแมลงอะไรที่กัดยอด ยอดข้าวโพด กัดยอด เสียหายหมดเลย นี่ ไม่รู้ว่าแมลงอะไรเหมือนกัน ก็ปลูกได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะแต่ว่ามันที่จริงมัน ปลูก ถ้าโดนฝนนะมันจะ ถ้าเดือนหนึ่งมันก็จะสูงเท่าหัวแล้วล่ะ แต่ว่ามันเจอแล้ง อย่างต้นนี้ดู เสียหายมากเลย คงจะไม่ได้กินเยอะ แต่เสียหายเยอะมากกว่านะ ตรงนี้เสียหายมากเลย ลงทุน ไปก็เยอะเหมือนกัน เจอแบบฝนแรงเนาะ ไม่ว่าจะข้าวหรือ ข้าวโพดหรือ ข้าวเปลือก ถ้าไม่มีฝนก็คือจะไม่โต นู่นถึงนู่น เสียหายทั้งหมดแหละ หญ้าปกคลุม หญ้าเยอะ ไม่รู้จะได้ทุนคืนไหม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าพอได้ น่าจะพอได้กินอยู่ ถ้ามันไม่เจอแรงก็น่าจะได้อยู่ ถ้าไม่เจอแรงนะ แต่นี่เจอแรง เจอแรงมากก็เลยอยู่ในสภาพแบบนี้ ไม่กล้าใส่ปุ๋ยไง ถ้าใส่ปุ๋ยแล้วกลัวมันตายเนาะ เขาใส่ ตรงที่เขาใส่ปุ๋ยน่ะ ตรงนั้น เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วเจอ เจอแรง ใส่ปุ๋ยแล้วเจอแรง มันจะมีสภาพแบบไหน หญ้าสวยมาก ถ้า ถ้าปลูกหญ้าแบบเลี้ยงวัวนี่ก็ได้เลยนะเนี่ย นี่ นี่ ต้นที่ตาย เป็นหนอน เห็นแล้วมันเป็นหนอน จะไปดู นี่มันเป็นหนอน ตกไปไหนแล้วล่ะ นี่มันเป็นหนอนแบบนี้ที่เจาะ เป็นหนอนอะไรไม่รู้ ใครรู้วิธีกำจัดบ้าง แต่ยายพองไม่อยากใช้สารเคมีหรอกเนาะ หนอนนี่แหละกินเนี่ยใบ เสียหายหมดเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย